สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจกกอกนะคะ ดูนะคะ ข้างหน้าเรานี้จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะคะ ไปค่ะ เราจะไปนะคะ เดินกลับบ้านแล้วนะคะนี่ คลิปสุดท้ายแล้วนะคะ คลิปนี้ ไลฟ์สดก็ลงแล้วเนาะ นี่ กำลังจะเดินกลับนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยววันใหม่เราค่อยมาใหม่เนาะ วันใหม่ต้องเตรียมห่อข้าวมาด้วยนะคะ คนประหยัด อุ๊ยบรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศน่าเดินมากๆนะคะ มีน้ำด้วย นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศ กำลังจะจัดนะคะยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะกำลังจะตกแต่งใหม่เนาะ สาววันทองปรับปรุงใหม่นะคะ เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะคะ เป็นสถานที่ออกกำลังกายของชาวจังหวัดสกลนครเนาะ มุมนี้ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เป็นลำมวยโบราณนะคะ อุ้ยเด็กตึมเลยนะคะ อุ้ยเด็กน้อยไม่ใส่แมสเลย
อันนี้ติดคนอัดสาร
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สาววิเทศด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ